สวัสดีครับอ่า
ค่ะ
Fc เบารุดนะครับ มาจากทางใต้ครับ มาจากหาดใหญ่ครับผม วันนี้ที่มาดูก็คือมาดูหมูไขมันแทรกหรือหมูคุรุโบตะครับผม
อืม ครับ
มาศึกษาดูงานที่กองบิน ยี่สิบเอ็ด ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะฮะ
โอ้โหสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้นะครับผมสีผ้าพ่อแม่พี่น้องนะครับมาเบิงวิธีการเลี้ยงหมูนะครับหมูดำแบบนี้นะครับอยู่ที่ศูนย์การเลี้ยงดูนะครับของการเลี้ยงหมูในค่ายทหาร ยี่สิบเอ็ด นะครับเดี๋ยวเพิ่นสิมีเคล็ดลับอีหยังนะครับในการเลี้ยงนะครับมีการเฮ็ดอาหารนะครับประหยัดต้นทุนแบบบ่ใส่อ่าหัวอาหารเลยนะครับบ่ใส่สารเคมีเลยนะครับมีเคล็ดลับจังใดนะครับเฮาสิไปชมคลิปนำกันนะครับไปกันเลยครับเอาสวัสดีครับพี่วิทย์ครับ
อ้าวสวัสดีครับผม
ครับอ่าได้หยังนอมาให้หมูนี่ครับ
อ๋ออันนี้เป็นไอ้ต้นกล้วยหมักหมักยีสต์ครับผม
อ๋อต้นกล้วยหมากยีสต์บัดนี้คุณสมบัติบัตรมันมีจากไหนนอครับ
ครับ คุณสมบัติมันก็คือไอ้มันเป็นการเพิ่มโปรตีนให้ครับไอ้ต้นกล้วยที่เขาหมักเนี่ยครับ
อืม ครับ
นะครับแล้วก็มันมีใยอาหารใยอาหารในการย่อยสลายให้ครับสำหรับหมู
ครับ
อ่าผมหมักกากน้ำตาลหมักยีสต์นะครับสังเกตบ่ครับเนี่ยลูกค้ามาแล้วครับเต็มเลย
อืมนี่
โอ้ดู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 ครับนี่ครับลูกค้ามาแล้วมาแล้วครับลูกค้านั่นครับชอบนะครับเห็นบ่ครับเนี่ย
อุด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 มาเลยนะครับ อันโอ้โห
เนี่ยครับอร่อยอร่อยครับมาแล้วครับเนี่ยอ๋อเนี่ยเนี่ยปากลาเนี่ย
ครับ
นะครับหมูชอบกินครับเนี่ยเห็นไหมอร่อยอร่อยครับเนี่ย
หมูชอบกินนะครับ
หวานหวานนะครับเห็นไหมครับ
หวานหวานนะครับอ่าตัวนี้เขาหมักไว้จักมื้อครับพี่วิทย์ครับ
เขาหมักสิบสี่มื้อครับผม
สิบสี่วัน
ครับผม
ครับสิบสี่มื้อ
ขั้นต่ำครับสิบสี่มื้อหรือสิบห้ามื้อสิบหกมื้อก็ได้ครับแต่ว่าขั้นต่ำต้องสิบสี่มื้อครับ
ครับ ครับ
เขาคือการเพิ่มโปรตีนครับมาแล้วครับลูกค้าผมครับเนี่ยลูกค้า
สะ อ๋อสามารถให้ให้กินได้เลยนะครับ
นี่ครับเอาเอาอย่าตีกันที่บักละ
สามารถให้กินได้นะครับแล้วก็ซอยให้ให้ความอ้วนขึ้นบ่
ครับผม อ่าให้อ้วนขึ้นครับเนื่องจากว่าเป็นอาหารต้นทุนต่ำของเรา
อืม
ที่ซึ่งต้นกล้วยมันก็มีอยู่ตามชนบทบ้านเฮาปลูกกันอยู่แล้ว
ครับ
เขาตัดเครือตัดยังแล้วที่ทิมมันก็เสียดายมาเป็นอาหารหมูครับ
อืม
นี่ครับ
ก็การหมักเนี่ยก็คือเพิ่มโปรตีนให้เนาะ
แมนครับ
ครับดีกว่าเฮาตัดให้ซื่อๆ
แมนครับ
ครับคันหมักก็คือเพิ่มโปรตีนนะครับก็ถือ
ครับ ครับมันการเทอาหารเนี่ยมันก็มีทั้งหมักและก็ทั้งต้ม
อ๋อ
ต้มใจห้ามใจหยังเห่านะครับ
ครับสามารถต้มสามารถเฮ็ดหยังก็ได้นะครับ
แมนแมนครับผม
อ่ามีขั้นตอนการหมักจังไหนหนอ
เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิพาไปเบิ่งขั้นตอนการเฮ็ดเนาะครับว่าเฮาเฮ็ดจังได
ครับ
ในการเฮ็ดอาหารต้นทุนเลี้ยงเลี้ยงหมู
ครับ
นะครับแล้วให้หมูตัวใหญ่สมบูรณ์โดยที่เฮาบ่ต้องใส่หัวแม้แต่เม็ดเดียว
ครับ
ครับยาเฮาก็บ่ต้องใส่อ่ะเดี๋ยวตามผมไปเบิ่งกันครับสวัสดีครับครับมื้อนี้
ครับ ครับผม
ก็เป็นมื้อวันหยุดอีกมื้อหนึงเนาะครับ หลังจากที่เบิ่งคลิปที่แล้วไปเนาะครับว่าการเลี้ยงหมูเนี่ยเฮาเลี้ยงหมูอินทรีย์เฮาเฮ็ดจังไดครับ
ครับ
อ่าในการเฮ็ดการเกษตรนั่นก็คือ เฮ็ดจังไดเฮาจังสิลดต้นทุนได้หลายสุดนะครับ
ครับ
อย่าลืมว่าในชนบทเฮาเนี่ยเฮาปลูกกล้วยแม่นบ่ครับแทนที่เฮาเอา หน่วยมันแล้วเฮาสิสิต้นมัน
ครับ
เฮาก็เอามาสับบดสับลักษณะนี้ครับ
ครับ
อย่างที่อยู่ในกระบะนะครับสับแล้วปั๊บ
ครับ
อ่า สำหรับผมผมซื้อยีสต์ครับยีสต์ยีสต์ตัวนี้ก็ค่อนข้างสูงนะครับ
อ๋อ
อ่าตัวนี้มันจะค่อนข้างสูง
ครับ
โลละร้อยโลละห้าร้อยครับ
ครับ
ซึ่งซึ่งต้นทุนก็จะสูงตามไป
ครับ
แต่ว่ามันมียีสต์อีกตัวหนึ่งนะครับยีสต์สำหรับเฮ็ดขนมปังตัวนั้นร้อยกว่าบาท
ครับตัวนั้นก็สามารถใส่แทนกันได้เนาะ
นะครับ ใส่แทนกันได้ครับ
ครับผม
แล้วก็สามารถเขาสามารถขยายขยายยีสต์นี่ได้ขึ้นกันนะครับเนื่องจากว่า
อ๋อครับ
อ่ามันก็สิช่วยประหยัดเรื่องต้นทุนของเกษตรกรเฮาคือการเฮ็ดเกษตรนั่นก็คือ
ครับ
เฮ็ดจังไดเฮาสิลดต้นทุนได้หลายสุด การลดต้นทุนได้หลายก็คือเพิ่มผลกำไร
อืม
ขึ้นอีกอันหนึ่งนะครับ
ครับ
อ่าที่นี่เมื่อนี้ผมก็สิมาเว้าถึงสูตรว่า สูตรต้นกล้วยหมักยีสต์เนี่ย
ครับ
มันมีอย่างเนี้ย
ครับใส่หยังแหน่
งานบอกครับ เออใส่อย่างเนี้ยนะครับ
ครับครับ
อ่าหลังจากหลังจากที่เฮาเฮานี่นะครับหนึ่งก็คือต้นกล้วยเฮาใส่ต้นกล้วยสับทั้งเป็น
ครับ ครับ ครับ
สับสับเมื่อต้นแบบนี้นะครับสอง หัวยีสต์ผสมสำเร็จ
อืม
ตัวนี้ตัวนี้แต่ว่ามันแพงนะครับตัวแพง
ครับ สามารถใส่ใส่ยีสต์ทั่วไปได้
ได้ครับได้ได้ได้พอดีผมบ่ได้ถือตัวอย่างมานำครับ
ยีสต์เค้กขนมปังทั่วไป ครับ
อ่าเดี๋ยวมือหน้าผมสิถือมานำ
อืม
แล้วเราสามารถใส่ไอ้พวก ผงขมิ้นชันนะครับเพราะว่ามันช่วยเรื่องเกี่ยวกับลำไส้
ครับ อืมครับ
อ่าเรื่องท้องเสียหรือหยังเป็นสมุนไพรครับสัตว์เลี้ยงของเรานะครับ
ครับ
ตัวที่สองคือกากน้ำตาลตัวนี้ครับที่เห็น
นี่นะครับ ครับ
เห็นนะครับตัวหนึ่งที่ผมตัดออกคือ ปุ๋ยเกลือ
อ๋อ
เพราะว่าถ้าหมูเนี่ยเขาบ่จำเป็นครับ
อืม
มันอาจจะเฮ็ดให้ มีผลกับเรื่องระบบสืบพันธุ์
ครับ
หรือว่าคุณภาพของเนื้อมันก็จะเป็นพวกสารเคมีผมก็เลยตัดออก
ครับ
ตัวนี้เฮามักยีสต์ก็ได้หรือว่าเฮาสิไปต้มคือตะพอแต่แม่พ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮาคือภูมิปัญญาชาวบ้านเฮา
ครับ
ต้มให้กินได้เพราะว่ากระเพาะหมูกับกระเพาะงัวมันบ่คือกันอย่างที่ผมเคยบอกไปในคลิปที่แล้วนะครับ
อืม ครับผม
มันเป็นกระเพาะเดียวกระเพาะคู่
ครับ
อ่าหมูงัวมันต้องมามักมีจุลินทรีย์มีหยังของเขาในกระเพาะแรกแต่จังไปกระเพาะที่สองที่สาม
ครับ
ในการย่อยเป็นโปรตีนได้นะครับ
ครับ
อ่าเอาอีกจังไดครับตัวนี้ก็คืออันดับแรก
ตัวนี้นะครับก็กำลังจะเริ่มเฮ็ดนะครับในอัตราส่วนที่ถังอยู่ห้าสิบลิตรนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ครับ
อ่าน้ำที่เพิ่นใส่อยู่ในถังนี่นะครับก็จะประมาณห้าลิตรนะครับ
ครับประมาณห้าลิตร
ประมาณห้าลิตรตัว อ่ากากน้ำตาลที่อ่าผู้กองวิทย์ใส่นี่ผู้ผู้กองวิทย์ปกติเราต้องใส่ห้าโลแม่นบ่ครับ
สแมนครับ
ใส่ห้าโลนะครับแต่ว่าคันมีทุนหลายนะครับก็ใส่หลายนะครับนะครับ
ใส่หลาย ครับมีตัวหลายก็ใส่หลาย
มื้อนี้นะครับพี่วิทย์เพิ่นก็สิกาเบิ่งอ่าถังนี่ประมาณจักกิโลครับประมาณสิบบ่
ประมาณสิบครับ
แกลลอนนี่ประมาณสิบกิโลนะครับ
เอ่อแกลลอนนี่หกกิโลครับ
อ๋อแกลลอนนี่หกกิโล
หกกิโลครับ
นะครับตัวนี้เพิ่นก็
เราใส่เข้าไป
ใส่ลงไปนะครับ
ใส่ลงไปครับ เราเทลงไป กากน้ำตาลครับ
ครับพอเสร็จแล้วนะครับตอนนี้กำลังเสร็จแล้วนะครับ
ครับเสร็จแล้ว ยีสต์ตัวนี้เราสามารถตวง กะระยะเอา
อืม
อ่ายีสต์
ประมาณการเนาะ
ครับยีสต์ตัวนี้เนี่ยใส่ได้อยู่ประมาณหนึ่งตัน
ครับ
ผลิตได้หนึ่งตัน
หนึ่งกิโลนะครับต่อต่อหนึ่งตันนะครับต่อน้ำสองร้อยลิตร
อ่าหนึ่งกิโลแต่ว่า ครับต่อน้ำสองร้อยลิตรนะ
ครับมื้อนี้ก็ห้าสิบ
ครับผมก็ใส่บ่หลายหรอกครับเพราะว่าเราสามารถที่จะย้าย
ครับ
ขยายได้เพียงแต่ว่าเรา อ่าใส่แล้วเนี่ยบ่แม่นว่าใส่ได้เลยนะครับก็ต้องเอาไว้จะประมาณจัก
อืม จะคืนหนึ่งครับก็ประมาณสิบสองชั่วโมงมั้งครับ
คืนนึงครับให้ อ่าจักยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับอ่ามื้อเช้ามื้อเช้าเราก็
ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ มื้อเช้า
เราก็สามารถที่จะเอามาผลิตได้
อืม
อ่ายีสต์ตัวนี้แล้วถ้าเราเปิดยีสต์ตัวนี้ถ้าเราเปิดแล้วเราต้องใส่เหมือนภายในหนึ่งเดือน
อ๋อครับขันยีดนะครับมีการเปิดแล้วอากาศเข้านะครับ
ครับแม่น แม่น อากาศเขาครับเนี่ย
ต้องใส่ให้เบิดภายในหนึ่งเดือนนะครับ
ใส่เหมือน ครับ
ตัวนี้ต่อห้ากิโลเอ้ยห้าสิบกิโลนะครับถังห้าสิบกิโลนะครับ
ครับเนี่ยผมก็ใส่บ่หลายแล้วครับ
พี่วิทย์เพิ่นก็ใส่ประมาณสักห้าสิบกรัมนะครับ
แม่นครับใส่ประมาณนี้ครับ
ประมาณห้าสิบกรัมนะครับใส่ลงไป
สังเกตเนาะครับมันก็จะเป็นผงหน่อยๆครับ
อืม
ครับ นะครับ มันเป็นจุลินทรีย์หน่อยๆนะครับ
ครับ หลังจากนั้นก็คนๆนะพี่นับนะพี่วิทย์เนาะ
ข้นครับเนี่ยผมเห็นเห็นเลยครับเนี่ยข้นเข้ากัน
คนๆให้เข้ากันนะครับ
อ่าข้นเข้ากันบ่บ่ต้องยานครับ
ตัวนี้ บ่ต้องย้านนะครับหลังจากนั้นคือ
ครับ คือสามารถ
คนๆนะครับ
อ่าคน
หรือว่าคันเฮาเฮ็ดอันใหญ่เฮาสามารถมีทำมีเครื่อง
เขาเขาใส่ไม้ไผ่
ครับมีเครื่องหรือมีไม้พายเฮาก็สามารถเฮ็ดได้เนาะ
ไม้ไผ่ใส่เขาใส่ไม้ไผ่ครับ
ครับนี่นะครับก็มีการ
อ่า
คนให้มันเข้ากันนะครับ
แม่นครับมันแตกให้มันแตกครับเนี่ย
ระหว่าง ทุกอย่างเนาะที่เฮาใส่ลงไปนะครับ
ทุกอย่าง ครับเนี่ยใส่ปกติผมก็ใส่ไม้ไผ่หน่อยๆแต่ว่าผมต้องการสื่อให้เห็นครับว่า
ให้แตก อืม ครับ
ทุกอาชีพนะครับ ถ้าขยันแล้วทำไม่มีคำว่าอดตายครับ
ครับจริงๆก็ต้องต้อง ผสมใหญ่กว่านี้นะครับเพราะว่าหมูเพิ่นหลาย
ครับผมใหญ่อันนี้ผมเห็นให้เห็นเพราะว่า
เหตุตัวนี้เป็นวิธีวิธีวิธี
เป็นวิธี เป็นวิธีการเฮ็ดให้เบิ่ง
วิธีการนะครับเป็นการสาธิตนะครับ
ครับ เป็นการสาธิตให้เบิ่งครับแต่อีนี้ผมใส่ถังใหญ่
ครับ ครับอีหลีนะครับเพิ่นใส่ถังใหญ่นะครับ
ใส่ถังใหญ่ครับ
มื้อนี้นะครับเพิ่นก็เฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะครับสูตร
ครับ
อ่าอาหารหมูนะครับประหยัดต้นทุนแต่ว่าก็สามารถเลี้ยงวัวได้เนาะ
ครับ ได้ครับ
เลี้ยงวัวก็ได้
เลี้ยงวัวนี่เขาสิใส่ปุ๋ยเกลือ
ครับ
ปุ๋ยเกลือเพิ่มเข้าไปอีกอ่าปุ๋ยเกลือสูตรรู้สึกว่าสิเป็นยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์
ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ครับ ครับผม
โมเมนต์ปุ๋ยยูเรียเลยครับเขาเรียกปุ๋ยเกลือ
ยูเรียเนี่ยสี่สิบหกครับ
คาวยูเรียสี่หก
ครับ
เอ่อยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์เนี่ยเขาเรียกปุ๋ยเกลือ
ครับ
บอกเขาครับปุ๋ยเกลือ ครับแต่ว่าผม สำหรับผมผมบอก
คนคนแล้วก็ต้องทิ้งไว้คืนหนึ่งเนาะ
ครับถึงไว้ขึ้นหนึ่ง
ทิ้งไว้คืนหนึ่ง
เนี่ยเดี๋ยวผม อันนี้เข้ากันแล้วครับเนี่ย อันนี้เป็นการขยายหัวเชื้อผมสิเพิ่มน้ำอีกก็ได้ครับ
ครับ
เพิ่มน้ำอีกใส่กากน้ำตาลลงไป อ่ายีนเท่ากับเลยต้องใส่หลายมันก็สิขยายตัวอยู่นี่นี่ครับ มื้อเช้าผมก็สิ
อืม
เอาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยใส่ใส่กาก ใส่หยวกกล้วยเนี่ย แล้วก็เอาน้ำหัวเชื้อนี่ที่ลงไปประมาณห้าลิตรคือหนึ่งถัง
ครับ
ที่ผมขยายหัวเชื้อนี่เริ่มเริ่มขยายตัวแล้วครับตอนนี้นี่มันจะเป็นลักษณะนี่นะครับ
อืมครับ ครับ
อ่าหลังจากที่เรา ผสมแล้วปั๊บเนี่ยเราต้องปิดปิดฝาปิดไว้สักชั่วโมงหรือสองชั่วโมง
อืม ครับ
มันจะเกิดปฏิกิริยานะครับนี่นี่เป็นอ่าเป็นการ อ่าทำอากาศทำปฏิกิริยาของเขาในการขยายของของยีสต์
ครับ ครับ
เฮาปิดไว้ประมาณจักชั่วโมงหนึ่งเฮากับเปิดพ่นพ่นอีกเทื่อหนึ่ง
ครับ อืม ครับ
นะครับ แล้วก็เฮากับปิดไว้
ครับ
เป็นการเติมอากาศว่าไงซะ
อ๋อ ครับ
แต่ว่าเฮาก็ต้องปิดไว้ครับอ่าหลังจากที่ทายเมื่อวานเนาะครับ ที่ผมเริ่มไอ้เฮ็ดน้ำหมักนะครับ หลังจากเมื่อวานมาแล้วปั๊บเนี่ยมันก็ครบประมาณอ่าสิบกว่าชั่วโมงประมาณสิบแปดสิบเก้าชั่วโมงนะครับยีสต์ก็เริ่มขยายโตแล้วเมื่อนี้ผมก็เลยสับสับต้นกล้วยนะครับ
ครับ ครับ
อ่าเฮาสิมาลองเฮ็ดอยู่ถังขนาดห้า ห้าสิบลิตรนะครับ
ครับ
โดยหยวกกล้วยนะครับ ผมก็สิจับใส่จังซี่ครับ
อืม
นะครับ
นี่นะครับ
นี่เบิ่งครับ
ยัดใส่ไปเลยนะครับ
ยัดใส่ไปเลยครับ
ครับ
ยัดใส่ไปเลยครับครับ ใส่ลงไป
ครับ
ครับอัดลงไปครับ
อ๋อ อัดลงไปแบบนั้นเลยนะครับ
ครับอัดลงไปเลยครับหมักเป็นการหมักครับนี่
อืม
หมักหมักต้นกล้วยหมักหยังครับหมักในนี่ครับสีย่อยสลายนี่แหละครับหมูนี่กินดีครับ
ครับ อืม
ครับเฮ็ดจังซี่ก็คือเฮาเฮ็ดให้น้องเขาเบิ่งครับ
อืม ครับ
เฮ็ดให้เบิ่งครับว่าเออเฮากับ
อ่า เป็นทหารอยู่นี่นะครับก็มี
ครับ
อ่า ความรู้เพิ่มหลายอย่างเนาะ
แม่นครับผม
สามารถเอาไปประกอบชีวิตได้นะครับในการเฮ็ดเกษตรนะครับ
ครับ แม่นครับ นี่ครับ
อืม
คือว่ามาเป็นทหารแล้วถามว่าได้หยังเนี่ยครับอย่างน้อยๆก็ได้วิชาในการเฮ็ดอาหารให้หมูแหละครับเลี้ยงสัตว์ต่างๆครับ
ครับ อ๋อเลี้ยงสัตว์นะครับ
ครับ
เป็นทหารบ่ได้บ่ได้เป็นอย่างเดียวนะครับ มาเก่งการเฮ็ดทำทำมาหากินนะครับด้านเกษตรอีกนะครับ
แม่นครับ แม่นครับก็คือมาคล้ายๆมาเข้าโรงเรียนฝึกวิชาชีพนะครับ
อ๋อ
ใครก็ปล่อยลูกหลานเฮาไปเป็นเด็กแว่นของเด็กแว่นอยู่ข้างนอกครับ
ครับ
ฉะนั้นเดือนเมษายนนี่บ่ต้องย้านนะครับ มาเกณฑ์ทหาร
บ่ บ่ต้องให้ต้องฮ้องนำลูกเนาะ
แม่นครับ
มานี่ล่ะครับ
มาได้ครับ
เออบ่ต้องให้ต้องฮ้องนะครับนำลูกนำเต้านะครับ
เขามานี่เขามาหาวิชาชีพนะครับ
มา มาหาวิชาชีพนะครับกองบินยี่สิบเอ็ดเฮานี่
ครับ ครับ
นะครับ
ผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นก็เป็นห่วงเป็นใยพี่น้องเฮานี่แหละครับ
อืมลูกหลานเฮาเนาะ
แม่นครับลูกหลานบ้านเฮานี่ครับ
ครับ มาก็มาได้วิชาอยู่นี่นะครับ
นี่ครับในวิชาชีพนี่ครับ
ครับ ยัดๆแบบนี้เลยบ่ครับ
ยัดแบบนี้ครับ
อ๋อพอได้ที่แล้วเนาะเต็มแล้วนะครับ
ได้ที่แล้วครับ
จากนั้นนะครับ
นี่ครับ สังเกตนะครับจะเป็นฟองนี่สิครับเมื่อวานนี่ครับ
อ๋อเป็นนี่ครับนะ
นี่ นี่ครับ
เป็นฟองขึ้นแบบนี้
ฟองขึ้นแบบนี้ครับ
ครับ ครับโอเคครับ
เฮาก็เทมัก
มันก็เทเทหมักลงไปเลย
เทมักไปเลยครับนี่ประมาณ
อ๋อ
หาหาลิตรครับนี่เทมักลงไปครับ
ครับ
นะครับมักลงไปเราปิดฝาครับ
น้ำนี่เป็นฟองนะครับพ่อแม่พ่อแม่พี่น้องครับ
เป็นฟองครับฟองฟอดเลยครับ
ครับ ครับ
สวัสดีครับอ่า
ครับ
เอฟ ซี เบารุดนะครับ มาจากทางใต้ครับ มาจากหาดใหญ่ครับผม วันนี้ที่มาดูก็คือมาดูหมูไขมันแทรกหรือหมูคุรุโบตะครับผม
อืม ครับ
มาศึกษาดูงานที่กองบิน ยี่สิบเอ็ด ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะฮะ
โอ้โห
วันนี้มาเป็น เอฟ ซี โดยตรงก็เลยก็เลยมามาร่วมเฟรมนิดนึงครับผม
ครับ ครับอ่าพี่ตีมีแนวทางจังไหนสนใจบ่ครับหรือว่าจังไหน
เราสนใจพัฒนาเรื่องสายพันธุ์อยากรู้ว่าทำไมหมูไขมันแทรกเป็นยังไง
อืม
การเลี้ยงดูเป็นยังไง แล้วก็การพัฒนาสายพันธุ์ของที่นี่เป็นยังไง แล้วเลี้ยงแบบระบบธรรมชาติอินทรีย์วัตถุโดยที่ไม่ใช้หัวอาหารเลยเป็นยังไง
ครับ
ก็ได้มาศึกษาดูงานที่นี่ครับสำหรับคลิปนี้
อืมครับก็จะไปอ่าล่องปฏิบัติน้ำน้ำเพลินจังสิบ่ครับ
ครับจะลองลองลองพัฒนาสายพันธุ์แล้วก็ลองเลี้ยงดูครับ แล้วก็จะได้ศึกษาดูงานแล้วก็พัฒนาไปด้วยครับ เรื่องสายไขมันแทรกไอหมูไขมันแทรกนะว่าเป็นยังไงหมูคุรุบตะเอยหมูดำภูพานเอยแล้วก็หมูเบิร์กเชียร์เอย
อืม ครับ
นะครับ ก็อยากอยากจะพัฒนาดูว่ามันมันมันไปได้ขนาดไหนครับ
อืมครับครับครับขอบคุณพี่ตีหลายๆครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผม
เดี๋ยวเขาหาทางเขาครับ
ครับผมอันตัวนี้มันจะเป็นคอกสำหรับให้อาหารหมูน้อยครับ หมูใหญ่เอ่อตรงนี้เพิ่นเพิ่นเลี้ยงร่วมครับ
อ๋อ
เป็นเลี้ยงแบบเอ่อปล่อยเลี้ยงแบบปล่อยนะครับ
ครับ
อ่าเพิ่นก็สิให้หมูน้อยลอดเข้าไปนี่เพื่อสิกินอาหารได้เต็มที่ครับผมหมูใหญ่ก็สิกินอาหารบ่ได้ครับผม
อ๋อ ครับตัวนี้คือคอกอนุบาลเนาะ
ครับ คอกอนุบาลครับ
คอกอนุบาลนะครับสำหรับเลี้ยงหมูหน่อยนะครับ
คอกเอ่อ สำหรับเลี้ยงหมูน้อย
เอามื้อนี้มายังเนี่ย
อันมาเบิ่งอ่าหมูครับ
มาเบิ่งหมูเนาะ
อ่า ครับผมแนวทาง
มาศึกษาดูงาน
ศึกษาดูงานแล้วก็แนวทางในการเลี้ยงหมูนะครับ
ครับอยู่ไสนี่ฮู้จักบ่นี่
อยู่กองบินยี่สิบเอ็ดครับผม
กองบินยี่สิบเอ็ดนะครับบ่แม่นบ่แม่นว่ามีแต่เครื่องบินกับทหารนะครับมีโครงการเลี้ยงหมูนำนะครับ
ครับ วันนี้เข้าค่ายทหารครับ
เข้าค่ายทหารนะครับ
ทหารอบรมครับ
ครับพี่วิทย์โครงการนี่เป็นหยังจังได้มาเกิดในกองบินของเฮาครับ
อ๋อของกาเดแม่นบ่ครับมันก็เกิดมาจากว่านโยบายของผู้บังคับบัญชานะครับเพิ่นเป็นห่วงเป็นใยครับอ่าผู้ใต้บังคับบัญชาอยากให้ผู้ใต้บังคับบัญชาโดยเฉพาะน้องน้องเล็กของเฮา
ครับ อืม
คือพลทหารที่มาจากท้องไร่ท้องนา
ครับ
และความเป็นห่วงเป็นใยของพ่อแม่พี่น้องว่าเขามาแล้วสิเป็นทหารสิเป็นจังซั่นจังซี่ก็เพื่อความเป็นการคลายความกังวล
ครับ
โดยท่านผู้ว่าการกองบินนะครับอ่าท่านนาวากาศเอกพัฒาแล้วก็ท่านเสนาธิการท่านนาวากาศเอกถนอมศักดิ์แล้วก็ท่านผู้ว่ากองพันท่านนาวากาศโทสิทธิลง
อืม ครับ ครับ
จันตีเนี่ยเพิ่นกับห่วงใย
ครับ
เพิ่นก็เลยอยากให้ทหารเนี่ยได้มีอาชีพเสริมหลังจากพ้นประจำการไปแล้วนะครับ
อืม
มันก็เลยเกิดเกิดตัวนี้จากผู้บังคับบัญชาเพิ่น
ครับ
นะครับเพิ่นก็ผมก็เลย เห็นพื้นที่ว่างเปล่า อ่าแถวๆบริเวณที่ทำงานกับพระลูกน้องเฮ็ดนะครับ
อืม ครับ
ก็เลยเกิดเกิดโครงการตัวนี้ขึ้นมานะครับ
เกิดโครงการตัวนี้เนาะครับก็ถือว่าเป็นประโยชน์เลย
แมนครับ แมนครับเป็นประโยชน์ให้ครับอ่าลูกหลานบ้านเฮา
ครับ
นะครับด้วยความห่วงใยจากผู้กำกับชาและอีกอย่างหนึ่งตัวนี้มันก็เป็นหนึ่งใน โครงการฝึกของทหารของการเป็นหลักสูตรเขาเรียกว่าไอ้การ
อ๋อ
หลักการใช้ชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วมันก็มีหลากหลาย แต่ว่าที่เห็นเป็นรูปธรรมและจับต้องได้ก็คือการเฮ็ดเกษตรกรรม
ครับ
ซึ่งมันก็มีอยู่ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากร ที่เฮายัง
อืม
เฮ็ดเกษตรกรรม
ครับ
ถ้าเฮาบ่สานต่อตัวนี้ไว้ในอนาคตลูกหลานมันเฮาก็จะบ่เป็น
ครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเนาะครับเนาะเป็นทหารบ่ต้องห่วง
เป็นเรื่องที่ดีครับ แมนครับ
ครับผู้ลางคนให้ห้องกับปานนันอย่าลูกไปรบ
แมนแมนครับ
ครับจริงๆเรามาฝึกอาชีพเป็นส่วนหนึ่ง
เราฝึกอาชีพแมนครับ
ครับเอาคันพ่อแม่พี่น้องประชาชนสนใจอยากมาเยี่ยมมาหยังนี่มาได้บ่ครับเนี่ย
กลับมาได้ครับคือยังมายามลูกหลานเฮานี่นะครับเดี๋ยวผมก็มีของฝากให้
อ่ะ อ๋อ ครับ
นะครับของฝากเป็นยอดมั่นญี่ปุ่น
ครับ
โดยเฉพาะยอดมั่นอ่าสายน้ำผึ้งอินโดที่เขาขายตามท้องตลาดยอดละสองบาทแต่ที่เราให้ฟรี
อืม ครับ ครับ
ครับคุณยายเพิ่นบอกว่าให้ฟรีเลยผมมีปัญหาครับแจกลูกหลานบ้านเฮา
อืม ครับ ครับอ่าจุดนี้ก็อยู่ตั้งอยู่หม่องใดครับ
อ๋อตรงนี้ตั้งอยู่ที่กองบินยี่สิบเอ็ดครับอยู่ในส่วนของกองพันธนาการโยธินกองบินยี่สิบเอ็ดนะครับ
ผู้กองครับ ครับ อืม
อ่าก็ อยากให้พี่น้องบ้านเฮาเนี่ยแหละครับได้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับเกิดความห่วงใยจากผู้บังคับบัญชาเพิ่น
ครับ ครับ ครับอาคันมาต้องติดต่อไสครับพี่วิทย์
นะครับ อ่าสามารถก็ต้องติดต่อผ่านจาก
อยากมาเบิ่งงานจังซี่
ผ่านอ่าแผนกกิจการพลเรือนของกองบินยี่สิบเอ็ดโดยท่านผู้ว่าการกองบินเพิ่นสิอนุมัติให้เขามาเยี่ยมชม
ครับ
ในกิจการนี่ก็เป็นหนึ่งในกิจการของ
อ๋อ
กองทัพอากาศนะครับซึ่งเขาเห็นขับเครื่องบิน
ครับ
ออกเสียงดังซึ่งมันก็บ่ได้หนวกหูอย่างเดียวนะครับแต่เขาก็ยังมีสิ่งดีๆด้านเกษตรกรรมเขาก็มีอยู่
เอา ให้มาศึกษาดูงานเนาะ
อ่าแมนครับหลังจาก
เป็นแหล่งเรียนรู้ต้องโทรมาก่อนบ่
แมน ต้องโทรประสานทั้งตลอเพิ่นมาก่อนหรือว่าติดต่ออยู่แผนกกิจการพลเรือนนะครับเดี๋ยวเพิ่นก็สินำเข้ามา
ครับ อืม
ชมเยี่ยมชมกิจการของศูนย์การเรียนรู้กองบินยี่สิบเอ็ด
ครับได้ไกลจังสี่ครับอ่าโทรมาก่อนได้บ่ครับ
ได้ครับถ้าผู้ใด
ครับมีเบอร์บ่ครับ
มีมีครับโทรมาเบอร์ผมก่อนก็ได้ครับแล้วผมก็สิประสานทั้ง
ครับ
แผนกกิจการพลเรือนให้โดยขออนุมัติท่านผู้ว่าการกองบิน
ครับ อ๋อ
เพราะว่านี่เขาเป็นส่วนราชการนะครับ
ครับเบอร์ผมก็สิขึ้นให้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
อ่าขึ้นให้ครับ แมนครับ นี่นี่ครับนี่ก็เป็นความ ปรารถนาดีระวังดีของกองทัพอากาศก็คือกองทัพอากาศเพื่อประชาชนของเรา
ครับ
นะครับเป็นของทุกคนไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่ง
ครับผมครับมื้อนี้นะครับก็ขอขอบคุณพี่วิทย์นะครับ
นะ ครับ ครับเออชีวิตกับพ่อครับ
อ่าซื้อซื้อซื้อเต็มซื้อไหนครับ
อ่าเสื้อเตรียมวิธีผมก็คืออ่า ผมอ่ามียศ เรืออากาศเอกประวิตรเชื้อชาญนะครับเป็นตำแหน่งเป็น
ครับ
เป็นผู้บังคับกองร้อยรักษาการกองพันธนาอากาศโยธินกองบินยี่สิบเอ็ดเป็นลูกเรือลูกหลานบ้านเฮ้าเมืองอุบลนี่แหละครับ
ครับ
นะครับก็ อยากมอบสิ่งนี้ให้ครับเมืองอุบลกับบ่มีหยังนอกจากเฮาเสียสายพันธุ์ไว้ ในอนาคตนี่อันใกล้เนี่ยก็สิมีสายพันธุ์ก็คือหมูดำ
ครับ
ลุ่มน้ำมูลของเราผมก็สิประสานครับ ปศุสัตว์จังหวัดนะครับเพื่อ
ครับ
เป็นการให้เป็นสายพันธุ์ของบ้านเฮาของพี่น้องบ้านเฮาครับ
ครับ ครับผู้ใดมีความสนใจนะครับก็ติดต่อมาได้นะครับ
ถ้าสนใจติดต่อมาได้ครับ
มื้อนี้นะครับก็ขอขอบคุณพี่วิทย์นะครับ
ครับผม
อ่ามาให้ความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงหมู
ครับ
นะครับหมูคุโรโบตะหมูหมูภูพานเนาะหมูดำ
หมูดำครับ
นะครับการเฮ็ดอาหารประหยัดต้นทุนนะครับ
การเฮ็ดอาหารประหยัดต้นทุน
เลี้ยงแบบบ่ได้ใส่หัวอาหารนะครับบ่ได้ใส่สารเคมีนะครับ
ครับ ครับครับผม
มื้อนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับจากที่เฮาได้ชมคลิปไปแล้วนะครับ ก็จะได้เห็นว่านะครับอ่าค่ายทหารนะครับก็บ่บ่แม่นว่ามีไว้แต่ฝึกรบอย่างเดียวนะครับก็ยังมีการฝึกอาชีพนะครับให้อ่าน้องๆพลทหารนะครับ เพื่อไปประกอบอาชีพหลังการปลดทหารแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ดีนะครับคันพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ เกษตรกรผู้ใดสนใจนะครับ อยากมาศึกษาดูงานนะครับก็มาได้นะครับอ่าศูนย์การเรียนรู้ของการเลี้ยงหมูนะครับเกษตรผสมผสานเนี่ยอยู่ที่กองบิน ยี่สิบเอ็ด นะครับจังหวัดอุบลนะครับ เบอร์โทรศัพท์ก็ตามที่ขึ้นให้ไว้นะครับมื้อนี้นะครับผมบาลูซี่เกตนะครับขอจบคลิปแล้วก็ลาพ่อแม่พี่น้องไปเลยนะครับ สวัสดีครับ